สวัสดีค่ะ อันนี้จะมาพาชม Rose Park ที่วังน้ำเขียว สวยมากเลย
แต่ไม่ เออ จุดจุดจุดกุ้งรู้ใช่ไหมเมื่อกี้
น้องอิจฉา
สวยด้วยหอมด้วย บรรยากาศให้แดดไม่ร้อนนะครับวันนี้ โอ้โหกลิ่นดอกไม้นี่เองเนาะมันหอมปลิวไปไกลมาก โอ้โห คุณนาย
จะถ่ายตัวเองได้ไงเนี่ย มันสวยแค่นี้เนี่ย
วิวบรรยากาศรอบๆ
เดี๋ยวให้ปุ้ยส่งวิดีโอให้บ้างดีกว่า